กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่เคารพทุกท่านครับท่านรายงานตัวต่อท่านประธานในพิธีท่านรองเลขาธิการรวมตำแหน่งนะครับ รองเลขาธิการศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับที่เรานั้นได้พึ่งนะครับล่มพระโพธิสมภาร ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
มนตรีเมืองปัตตานี ในฐานะประธานชมรมชาวไทยเชื้อสายจีนจังหวัดปัตตานี พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัด ชายแดนภาคใต้ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดงานวันชาติจีนในครั้งนี้ด้วยครับผมในนามประธานชมรมชาวไทยเชื้อสายจีน ขอกราบเรียนเชิญท่านวิทยาพานิชพงศ์ รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประธานในพิธีเปิดงานฉลองวันชาติจีน
ผมรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาส ได้รับการเชื้อเชิญจาก ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดปัตตานี มาร่วมในพิธีเปิดงานฉลองวันชาติจีน ครบรอบปีที่ 64 ของจังหวัดปัตตานีในวันนี้ ในการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือศอ.บต. ได้มีการ กำหนดยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ที่ชัดเจน ด้านหนึ่งคือ การสร้างความภูมิใจ ในความเป็นไทย เสริมสร้าง อัตลักษณ์ วัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมท้องถิ่น ศอ.บต. ตระหนักเห็นว่าการจัดงานวันชาติจีน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมที่แสดงถึงความกตัญญู และอัตลักษณ์ท้องถิ่น จึงรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มามีโอกาสร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กับชาว ไทย เชื้อสายจีนในจังหวัดปัตตานี ที่มาจาก 5 มูลนิธิ 2 สมาคม เพื่อเป็นการเปิดพื้นที่ทางสังคมในการแสดงอัตลักษณ์ของคนไทย เชื้อสายจีน ซึ่งพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนั้น มีคุณลักษณะเด่นที่เป็นแบบ ที่ดีคือ การมีความรัก ความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สำนึกในบุญคุณของ แผ่นดินไทย ที่ได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร และการยึดมั่นในวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของตนเอง ครับบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดงาน ฉลองวันชาติจีนครบรอบปีที่ 64 ของจังหวัดปัตตานี ขอให้การจัดงานครั้งนี้บรรลุ วัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย ที่มุ่งไว้ทุกประการ ขอให้ท่านมีความสุข ตลอดไปขอบคุณครับ
四、五。ขอเสียงปรบมือดังๆครับ